อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพุธนะครับที่ สิบหก นะครับ สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาเดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง ทุ่ม กับห้าสิบห้านาทีนะครับ นี่ดูไม้สิบต้นพันแถมสองมังโตเหอะนะครับ ต้นใหญ่กิ่งยาวเลี้ยงนานนะครับ นี่ นี่ดูนะครับ ไม่ได้อัดปุ๋ยนี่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  นี่ไม่ได้อัดปุ๋ยนะ คือเลี้ยงให้ยาวให้ใหญ่เลยแล้วให้เขาให้ดอกตามธรรมชาติเนี่ย ไม้ไม้พอมันให้ดอกตามธรรมชาติเนี่ย มันจะกิ่งต้องยาวประมาณนี้ก่อน ดอกแรกมันจะเป็นกิ่งสั้นๆ แล้วจะให้ดอกแรกใช่ไหมอันนั้นคือเขาสตาร์ทแต่พอเนี้ยพอดอกแรกจบเนี่ยเนี่ยไม้เขาจะเบ่งตัวเต็มที่แล้วเขาจะวิ่งกิ่งขึ้นมาแล้วก็ให้ดอกนี่ นี่ม่วงดำนี่ นี่คือไม้ที่เลี้ยงไม่ได้อัดปุ๋ยเร่งดอก มันก็จะยาวๆย้วยๆ มันก็จะแข็งแรงรากมันก็จะเยอะ แล้วมันไปเลี้ยงลูกค้าไปเลี้ยงก็จะเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายในที่นี้ก็คือว่ามันไม่ได้ถูกอัดปุ๋ยมา เพราะนั้นมันก็จะโตดีโตใหญ่ ใครที่รับไม้ไซส์สิบต้นพันแถมสองไปแล้วอ่ะ ส่งรูปส่งอะไรมาให้บางโต ลงส่งเอ่อโพสเอ่อถ่ายรูปลงเฟซแล้วก็แล้วก็โพสซะหน่อยนะครับ เออถ้าโพสซะหน่อยแล้วแท็กมาที่บางโตก็ได้แท็กมาที่บางโตหน่อยนะครับบางโตอยากจะรู้ว่ามันไปถึงถ้าลูกค้าเนี่ยมันมันโอเคไหม เพราะว่าจริงๆแล้วไม้สูงขนาดนี้มันต้องตัดทดหนึ่งทีแล้วก็ให้มันตีพุ่มแล้วให้ดอก มันมันจะดู มันจะเป็นนั่นคือเป็นตามที่เขาขายกันนะแต่ของบางโตจะปล่อยให้ยาวย้วยอย่างนี้เลย ย้วยจริงๆนะยาวจริงๆเนี่ยดูดิยาวจริงๆนะครับใครที่ได้ไม้บางโตไปก็จะกิ่งยาวๆหน่อยนะแต่บางโตบอกเลยแม่งโคตรสมบูรณ์อ่ะเนี่ยการเลี้ยงไม้ให้สมบูรณ์มันจะใช้เวลานานหน่อยแต่ว่า ไม้มันออกมาแล้วและสมบูรณ์อ่ะใครที่จะตัดไปเสียบต้นอื่นไปต่อกิ่งต้นอื่นมันได้เลยเพราะกิ่งเนี่ยดูดิ นี่บางโตจะให้ดูไม่ได้ไม่ไม่ได้โม้ไม่ได้อำนะเนี่ยดูดิอันนี้นิ้วชี้บางโตนะดูกิ่งเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าเวอร์ไปมันใหญ่กว่านิ้วก้อยอ่ะเนี่ย เนี่ยกิ่งเขาใหญ่กว่านิ้วก้อยบางโตอีกดูดิ เห็นไหม เนี่ยอันนี้ม่วงดำนะครับนี่ดูแดงแดงพญาเพิ่มทัพนี่ดูกิ่ง เทียบกับนิ้วก้อยเนี่ย เห็นปะไล่ๆกับนิ้วก้อยเลย นะครับเพราะทุกต้นเลี้ยงเต็มที่ ใครจะเอาสิบต้นพันแถมสองส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีทักมานะคะสีคะลายคะแบบคะดอกบางโตจัดการให้ นะครับก็จะไปประมาณนี้นะครับรอบนี้มีขาวอยู่ สามสี่ ต้นมันใครจะเอามีขาวมีแดง มีบานเย็นนี่บันไอนี่ไอนี่ไอนี่เนี่ยนี่บานเย็นอมม่วงเนี่ย นะครับมีตัวนี้นะครับนี่ นี่ไม้ยังไม่ได้ออกตลาดเลยนะเนี่ยนะครับ นี่ นี่ตัวนี่ โกลเด้นเยียเบอร์สอง นะครับ นี่ชมพูผีเสื้อ ม่วงดำ นี่ตัวนี้นะครับโอ้ยมีหลายอย่างมีหลายอย่างจัดเลย นะครับนี่ นี่ ม่วงพาสเทล นี่ม่วงพาสเทลม่วงม่วงม่วงแบบภูกันอะภูกันสาดสีอะเนี่ยม่วงพาสเทล นะครับก็มีมีไปก็ไปค่าสีค่าลายค่าแบบค่าดอกเลยเนี่ย สิบต้นพันแถมสองส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีใครชอบทักมานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะลงไซส์ต้นละสี่ร้อยนี่ทรงมาตรฐาน มาตรฐานของบางโตนี่ไม่ธรรมดานะดูดอกดินี่ยังไม่มีเวลาลงนะครับก็ลูกค้าเรียกร้องตอเล่นรากก็ดันตอเล่นรากออกไปก่อน เนี่ยทรงมาตรฐานบางโตเนี่ยเนี่ย ต้นละสี่ร้อยสามต้นพันเนี่ยดูดิ นี่ทรงมาตรฐานบางโตไม่ธรรมดานะดอกเพิ่งมาเนี่ยดอกกำลังมาดูดิ ก็เป็นรองตอนเล่นรากหน่อยนึงนี่ดูดูระฆังทองต้นนี้ แต่นี้มันมีรอยรากบุบไปหน่อย นี่สวยมากอันนี้คือทรงมาตรฐานคือวางโชว์ได้เลย รากไม่ได้ไม่ได้พัวพันอะไรก็คือไปไปแบรากเอา นี่ทรงมาตรฐาน ต้นละสี่ร้อยค่าส่งหกสิบสามต้นพันอ่ะค่าส่งหนึ่งร้อยใครจะใครจะเอาเหมาก่อนตอนเนี้ย บางโตขายสิบต้นสามพันนะค่าส่งสองร้อยใครจะเอา พอใครเอาเนี่ยลูกค้าเอาเนี่ยบางโตจะคัดหัวอย่างนี้ไปเลยนะนี่นี่ บอกเลยบอกตรงๆเลยนี่ใครจะเอาสิบต้นพันแถมสองบางโตจะคัดนี่ นี่ระฆังทองเหลืองแดงที่มันตีพุ่มอ่ะนี่ดำนี่นี่จะคัดแบบอย่างนี้ไปให้เลยนะไม่ผิดหวัง นะครับแล้วก็มันจะจะลดหลั่นลงมาใครเจ้าสองเจ้าสามเจ้าสี่ก็จะลดหลั่นลงมาจะคะสีคะลายไปเลยแต่ลายต้นก็ ก็ต้นละสี่ร้อยค่าส่งหกสิบใช่ไหมสามต้นพันค่าส่งหนึ่งร้อยเนี่ยหรือจะรอบางโตลงขายพรุ่งนี้ก็ได้เนี่ยพรุ่งนี้ น่าจะลงขายช่วงประมาณแปดเก้าโมงอ่ะเนี่ยถ้าไม่ได้ไปไหนนะ <laughs> เพราะบางทีมันไปนู่นมานี่มานี่ไปนั่นบางทีไม่ได้ลงขาย นะครับ อ่ะมาดูถอนไม้ให้ใครบ้างวันนี้มีไม่กี่เจ้าเป็นเจ้าที่ต่อเนื่องจากเมื่อวาน นะครับนี่ของคุณวาวานี่ของคุณวาวาก็ไปแล้วไปแล้วรอบหนึ่งนะมีมีนี่อันนี้คือรอบใหม่ นี่ดู ถอนออกมาแล้วเป็นจังไดล่ะดูเลยครับนี่เป็นจังไดล่ะรากเยอะๆนี่ต้นที่เท่าไหร่เนี่ย สี่สิบนะครับนี่ดูต้นนี้เนี่ย เนี่ยบนดินดูไม่เท่าไหร่หรอกแต่ข้างล่างนี่เพียบ นี่อีกต้นหนึ่งนี่อันนี้ต้นที่เท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้แล้วนี่ เอ่อมันมีสามต้นอ่ะสี่สามห้าสี่ห้าห้าเนี่ยอันนี้อะไรสี่สาม เอ้าทำไม เอ้าของของคุณวาวาสี่สิบห้าสามสี่แปดเออขออภัยสี่สิบห้าสามสี่แปดนี่โอ้โหสวยๆเลย ของคุณดอลล่าสี่สามห้าสี่ห้าห้าเออนี่ อยู่ดูต้นที่ห้าสิบห้าเนี่ยนี่นี่ต้นต้นต้นนี้ไงต้นนี้ไงนี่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  นะครับนี่ แล้วก็ต้นที่เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ห้าสิบห้าห้าสิบสี่โอ้โหดูราก อันนี้ยกเท่านี้เลยนะครับบอกคุณดอลลาร์ก่อนเลยนี่ยกขึ้นสูงเลยนี่ให้รากมันให้รากเล็กๆมันจิ้มแค่นี้พอตรงเนี้ยโชว์เลยนะครับเนี่ยอีกสองนิ้วสามนิ้วเนี่ยเอาขึ้น ต้นเนี้ยต้นที่ห้าสิบห้านี่วางนี่เลยนะนี่ขึ้นอีกแค่นี้เลย ต้นที่สี่สิบสามนี่ก็วางแค่นี้เลยนี่ขึ้นอีกแค่นี้ นะครับรากเกินรากอะไรตัดออกนะครับไม่ต้องกลัวไม้โทรมเพราะไม้มันเลี้ยงไปสมบูรณ์เต็มที่มันมันเซียวก็ไม่เกินอาทิตย์หรอก นะครับ ปลูกเสร็จ ให้ปลูกตอนกลางคืนนะปลูกเสร็จนะครับปลูกเสร็จ ยังไม่ต้องรดน้ำทีเดียวหรอกรอเช้ามืดผสมฮอร์โมนเร่งราก หนึ่งฝาต่อน้ำสองลิตรนะครับผสมเลยสักห้าลิตรสักสัก สัก ผสมเยอะหน่อยอ่ะหนึ่งฝาต่อน้ำสองลิตรอ่ะลูกค้าก็ดูเอาตามความเหมาะสมแล้วกัน พอเช้ามา ตักน้ำนั่นอ่ะรดรดเขาให้ชุ่มทั้งต้นเลยนะเป็นการสตาร์ทไม้แต่เช้าเลยมันจะได้ไม้จะได้มาแน่นๆแรงๆหน่อย อันนี้ของคุณแววดูราก นี่เป็นไงสวยมากนะครับสวยมากเลยนะครับนี่ ไม่ไม่ใช่มีเท่านี้นะนี่ลูกค้าเขาซื้อแล้วแต่ยังไม่ได้ส่งนี่ของหลวงพี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้ของคุณคุณ ออมคุณออมคุณอาร์มเนี่ยครับนี่สี่ต้นและนี่ของหลวงพี่หลวงพ่ออันนี้ของหลวงพ่อนะครับบางตัวมาเก็บไว้ให้แล้วนะครับก็นมัสการหลวงพ่อนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต้นไม้ไม่มีแบ่งศาสนาไม่มีแบ่งเชื้อชาติไม่มีแบ่งผู้ชายผู้หญิง ไม่มีแบ่งเด็กแก่ไม่มีแบ่งอะไรเลยอ่ะเนี่ย อันนี้หลวงพ่อ หลวงพ่ออันนี้บางโตก็ต้องบอกหน่อยนะว่าหลวงพ่อเนี่ย เออเป็นเป็นระดับ พระชั้นนำของระดับ ประเทศแล้วก็ว่าได้หลวงพ่อซื้อต้นไม้บางโตมาสี่ห้าปีแล้วตั้งแต่บางโตทำที่บ้านเล็กๆอ่ะ อ่าแล้วก็ตั้งแต่บางโตให้น้องบิ๊กเขามาขายริมถนนหลวงพ่อขับรถมาดูมาซื้อนะครับก็ขอบคุณมาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพูดภาษาที่เราต้องพูดกับพระบางโตพูดไม่ค่อยเป็นอ่ะก็ขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆเลยครับที่เมตตาบางโตอ่ะมาตลอดเลยหลวงพ่อซื้อไม้บางโตเนี่ยซื้อมาสี่ห้าปีแล้วนะหลวงพ่อไม่เคยตำหนิอะไรเลยนะครับแล้วก็หลวงพ่อหลวงพ่อดีมากใจดีมากนะครับเนี่ยอยากช่วยสนับสนุนให้เรามีรายได้ นะครับไม้ไม้ที่เป็นรอยไม้ที่เป็นตำหนิอะไรไม่มีใครเอาเนี่ยหลวงพ่อเอาไปหมดเอาไปเลี้ยงปลูกที่กุฏิเอาไปเลี้ยงปลูกในวัดนะครับใครผ่านไปวัดวัดก็ไปดูไปดูไม้ของหลวงพ่อได้นะครับ ก็ใครอยากรู้ว่าหลวงพ่ออยู่วัดไหน ก็เป็นวัดอันดับหนึ่งในกรุงคล้ายๆอันดับเป็นราชวรวิหารนะ นะครับอันนี้ไม่อยากจะออกสื่อเดี๋ยวจะหาว่าเอออะไรอย่างนั้นอย่างนี้ไม่เอาไม่เอา ก็ก็ไปไปดูผ่านผ่านไป ไหว้พระไหว้เจ้าอะไรแถวเยาวราชก็แวะไปแล้วกันนะครับ ก็ดี หลวงพ่อช่วยบางโตเยอะนะครับช่วยบางโตมาตลอดนะครับเราเราเราไม่มีเราไม่มีแบ่งแบ่งเรื่องศาสนาไม่มีอะไรหลวงพ่อเข้าใจ นะครับหลวงพ่อเข้าใจบางโตว่าบางโตทำมาหากินบางโตก็จริงใจอะนะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็ขอบพระคุณขอบพระคุณหลวงพ่อขอบพระคุณลูกค้าทุกท่าน ตอนนี้ก็โป้ยเซียนไม่มีถ้าโป้ยเซียนมีนี่ศาสนาจารย์อะไรอะที่ราชบุรีเขาก็จะซื้อเขาชอบโป้ยเซียนแต่โป้ยเซียนบางโตเลี้ยงอยู่ไงบางโตก็พยายามอยู่ให้มันได้ทรงให้มันได้อะไรสวย นะครับมันมีเล็กเกินไปเอามาขายก็ไม่ไม่ไม่สมน้ำสมเนื้อไม่สมราคาและไม้มันยังไม่แข็งแรง นะครับโป้ยเซียนนี่ท่านศาสนาจารย์แล้วก็ซิสเตอร์อะไรชอบมาก นะครับก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย ค่อยว่ากันนะอันเนี้ยยังไม่ต้องส่งนะครับแล้วก็มีของใครกันอยู่ในนี้ อ่าแล้วใครต้องการสั่งปุ๋ยขี้ไก่ก็นี่ชุดละสามร้อยนะครับไปสิบโลเด้อ นะครับไปสิบโลเลยเด้อไม่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปแปดโลแบบสมัยก่อนนะเดี๋ยวบางโตปิดฟังก์ชันนี้ก่อน เพราะว่ามันกระตุกไปหมดเลยกระตุกไปกระตุกมาบางโตงง อ่ะไปแสงมันเป็นปรับแสงอัตโนมัติอ่ะเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดบางโตก็มองไม่รู้เรื่อง นะครับนี่ปุ๋ยขี้ไก่ไปสิบโลนะสามร้อยรวมค่าจัดส่งขนส่งนี่แม็กเพสแต่ก่อนแปดนะเดี๋ยวนี้ให้สิบ นะครับเครื่องปลูกก็ชุดละสองร้อยรวมค่าจัดส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะส่งนิ่มเอ็กเพรสอย่างเดียวนะครับ อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไม่ส่งนะครับสู้ค่าส่งไม่ไหว นะครับ อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์เนี่ยค่าเครื่องปลูกเนี่ยร้อยเก้าห้า นะครับร้อยเก้าห้านะครับเนี่ยบางโตเก็บค่าเครื่องปลูกมาสองร้อยเนี่ยแล้วบางโตต้องจ่ายค่า อี เอ็ม เอส ร้อยเก้าห้า เข้าใจบางโตยังว่าทำไมบางโตไม่ส่งลูกค้าบอกอยากให้ส่ง อี เอ็ม เอส ได้ครับอยากให้ส่งก็เพิ่มมาให้บางโตอีกเจ็ดสิบบาทนะครับบางโตก็ไป อี เอ็ม เอส ให้ นะครับถ้า ไม่เพิ่มก็จะจ่ายแค่สองร้อยจะเอาเครื่องปลูกสี่ชุดก็ไปนี่เมกเพสนะครับมันช้ากว่ากันวันเดียวมันไม่มีปัญหาหรอกเครื่องปลูกอ่ะมันอยู่ได้ นะครับแล้วก็ปุ๋ยขี้ไก่เหมือนกันชุดละสามร้อยนะครับ รวมค่าจัดส่งขนส่งนี่เมกเพสสิบโลนะถุงละห้าโลแล้วก็ฮอร์โมนเร่งรากนะครับขวดละร้อยเจ็ดสิบ นะครับสั่งต่างหากก็ขอค่าส่งห้าสิบบาท นะครับสั่งไปกับต้นไม้สั่งไปกับเครื่องปลูกสั่งไปกับอะไรก็ไม่คิดครับรวมไปเลยนะครับน้ำมันเหลืองแม่อ้อยก็ขวดละร้อยไม่มีค่าจัดส่งนะครับบางตัวออกค่าจัดส่งให้ นะครับ เอ่อ สิบสองขวดเอาพันบาทนะครับนี่คุณภาพดีๆราคาโดนๆแน่นๆเนื้อเนื้อของเก่าของโบราณนะครับแล้วก็น้ำมันเขียวแม่อ้อยนะครับขวดละสี่สิบ สิบสองขวดเอาสี่ร้อยนะครับนี่ คุณภาพดีๆราคาโดนๆนะครับใช้อันนี้ บรรเทากลิ่นเต่ากลิ่นตัวอันนี้ คัดจมูกสูดดมนะครับแก้วิงเวียนศีรษะคัดจมูกสูดดมแพ้พืชลมพิษ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อใช้ได้หมดเลยนะครับเป็นของเก่าๆของโบราณ อ้าวมาดู มาดูเดี๋ยวดูว่าตอลีลายังเหลืออะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูไอ้พวกนี้นะบอกไปแล้วเนาะ นะครับเนี่ยมีเยอะมีมีพอประมาณเนี่ยยังไม่ได้ลงขายเลยนะครับบางตัวว่าจะเก็บไว้ทำเองมั่งแต่เดี๋ยวลงขายก่อน เนี่ยมีมีชุดต้นที่เท่าไหร่ ต้นที่เดี๋ยวบังโตดูก่อน นี่บังโตดูก่อนนี่ เนี่ย สิบหกสิบเจ็ดเนี่ยแล้วก็อะไรเนี่ยยี่สิบสี่ยี่สิบหกเนี่ย อีกสี่ต้นเนี้ยสวยนะนี่สิบหกนี่เป็นใบด่างนะเออใบด่างไม่มีใครเอาเว้ยต้นที่สิบหกนี่เป็นใบด่างนะ เนี่ยใบด่างตัวเนี้ย นะครับนี่เป็นใบด่างนะสิบหกสิบเจ็ดนี่สิบเจ็ดก็สวย เนี่ย เนี่ยอ่าพระรถเมรีเนี่ยสิบเจ็ด นะครับแล้วก็อันนี้เป็น ยี่สิบสี่นี่ยี่สิบสี่เป็นดอกตัวนี้สวยมาก แล้วก็ยี่สิบหกนี่ เออ แดงดำอ่ะน่าจะเป็นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นะ สี่ต้นเนี้ยยังไม่มีลูกค้ารับนะครับก็ใครจะเอาเหมาสี่ต้นเนี้ยจะได้บางตัวจะได้ปิดการขายไปเนาะ ก็ขอพันห้านะครับขอพันห้าค่าส่งร้อยเดียว นะครับโอ้ประหยัดไปอีกสองสามร้อยเลยนะครับเนี่ยใครจะเอาตอลีลาสวยๆ นะครับแล้วอันนี้ก็ อะไรสามสี่สามสามแล้วก็อะไรเนี่ย สามเก้าเอ้ยสามสิบสามสี่สามสามนี่ติดจองนะครับนี่ว่าจะโอนเงินคืนนี้ก็ไม่รู้ยังไงเนี่ย เขาบอกว่าเย็นๆโอนเงินให้ นะครับนี่ก็ค่ำแล้วนะครับก็ รบกวนพี่ที่สั่งสามต้นนี้โอนตังให้บางโตทีนะครับ อ่าเนี่ยคือบอกบางโตว่าเออสั่งอันเนี้ยแล้วจะโอนตังตอนไหนเนี่ยบางโตรอบางโตรอไม่ใช่ว่าแบบต้องโอนเดี๋ยวนี้นะอะไรไม่ใช่ คือเนี่ย เนี่ยสั่งสั่งแล้วก็เออเดี๋ยวตอนเย็นโอนตังให้อ่าเนี่ยบางโตก็รอเนี่ยเนี่ยมีอีกสามต้นนี้นะครับก็เท่ากับว่าอันเนี้ยติดจองติดติดยังรอโอนตังเออไม่ใช่ติดจองรอโอนตัง ก็มีอีกสี่ต้นเนี่ยในในในชุดแรกนะครับอ่าสิบหก อะไรนะสิบหกสิบเจ็ด เอ่อยี่สิบสี่ยี่สิบหกนะครับนี่ใครจะเอาก็สี่ต้นนี้จะได้ปิดฟอร์นะครับก็ เอ่อพันห้าขอพันห้า ค่าส่งก็ร้อยเดียวนะครับ เนี่ยปิดฟอร์เลย นะครับปิดฟอร์ไปเลยนะครับง่ายดี นะครับนี่นิลการต้นนี้ใครจะเอาก็ทักมานะขอพัน อ่าอ่าโชคดีโชคดีท่านกบกลับแล้วนะครับเนี่ยกลับแล้วเดี๋ยวไปทำงานต่อนั่นเขาไปต้องไปทำงานต่อที่ Lazada นะครับเขามีงานเนี่ยบางโตไม่มีตังจ้าง คนช่วยแพงๆอะไรหรอกเนี่ยบางโตจ้างเขาเล็กๆน้อยๆวันละตั้งแต่มาทำงานห้าโมงเนี่ยสองทุ่มก็หมดงานเขาแล้วเขาก็กลับแล้วก็เดี๋ยวเขาไปทำงานที่ Lazada ต่อ นะครับก็ทุกคนก็อย่างน้องสะใภ้กับน้องชายก็ ตอนกลางวันก็ไปขายที่เขตตอนเย็นก็มาช่วยงานบางโตกำไรน้อยนะครับกำไรน้อยใครจะเอาแบบค่าแรงเยอะๆแพงๆบางโตไม่มีปัญญาจ่ายบางโตก็จ้างได้แค่เฉพาะเฉพาะกิจอ่ะ ใครอยากมาช่วยก็มาอย่างเงี้ยไม่ว่างก็ไม่ต้องมานะครับ นี่ นิลการก็เนี่ยใบดำๆกระดูกใบแดงเนี่ย นะครับใครชอบก็เนี่ยขอพัน ค่าส่งร้อยหนึ่งต้นใหญ่เต็มกระถางปี๊บนะครับรากเลิกเยอะ นะครับแล้วก็มานี่ มาที่ลงเมื่อเมื่อบ่ายเมื่อบ่ายสองใช่ไหม นี่ มีต้นที่สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สี่สิบหนึ่ง สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบหนึ่ง ห้าสิบสองนะครับยังอยู่นะครับ ใครชอบก็ทักมาต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบ สามต้นพันสอง นะครับสามต้นพันสองค่าส่งก็หนึ่งร้อยนะครับก็ใครชอบก็ทักมาเดี๋ยวตัวปิดสมุดก่อน อ่ะโอเคนะครับเรียบร้อย นะครับก็มีที่ที่ยังอยู่นะครับก็ใครชอบอันไหนก็ทักมาแล้วกัน นะครับแล้วก็ อ๋อดอกขาวต้นนี้ใครจะเอานี่ขาวล้วนนะดอกใหญ่ๆนี่ ต้นนี้ขอสี่ร้อยค่าส่งก็หกสิบบาท นะครับ แล้วก็ไม้ นี่ใครจะเอาไฉไลต้นนี้ โตเพิ่งขึ้นเลยดอกมาดีแล้วเนี่ยกระถางหกปี๊บนะต้นใหญ่เลยไฉไลไม้ตัวเก่า มีอยู่ต้นเดียวนี่แหละนะครับไฉไลมันต้องแบ่งกิ่งแล้วนี่ต้นนี้คือทำมาต้นเดียวเลย นะครับนี่ เสียบสูง อลังการดีนี่กิ่งเพิ่งได้นะ นี่เสียบสูงให้มันใหญ่โตอย่างเดียวเลยก็ไม้ขุดนะครับไม้ขุดร่องสวน นะครับยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับขุดร่องสวนเพิ่งเอาขึ้นมาได้ดอกก็เอามาโชว์เลยเอามาขายเลยนะครับนี่ไม้ขุดร่องสวนเด้อนี่ ไม้ขาวแดง สีโคตรพื้นเลยเนี่ยขาวแดงแต่พอมันเป็นดอกนี่เห็นปะสวยมากเลยเห็นไหม อ่านี่บานเต็มที่สวยมากเลยอันนี้ยังไม่เต็มฟอร์มเท่าไหร่นะเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอนี่มันคือตอ เสียบทรงสูงเนาะมันก็ได้ทรงสวย นะครับเนี่ยเสียบสูงเห็นปะไม่เสียบเตี้ยๆเสียบเตี้ยรอกิ่งนาน นี่ ใครชอบตัวนี้ หกปี๊บนะใหญ่ ใหญ่เลยบลึ้มบล่ำเลยนะครับนี่ใครชอบต้นนี้ขอ สามพันห้าร้อย ค่าส่งเอามาสามร้อย นะครับนี่ใครชอบทักมา แล้วก็อันนี้อีกนี่อุ้ย อุ้ย ยืนแถวนี้ต้องระวังระแวง นี่อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนี่โขดใหญ่ๆลำใหญ่ๆนะครับนี่แสงจันทร์ เห็นปะ เนี่ยพอเราเสียบตอฮอลแลนด์เนี่ยนะดอกมันจะเล็ก ถ้าเสียบตอญี่ปุ่นทรงสูงดอกมันจะใหญ่ แต่เราก็ต้องมีบ้างโอ้ยเดี๋ยวขออภัยนะครับถ้าลูกค้าตกใจ นะครับตรงนี้มัน <laughs> ต้องระวังเดินต้องระวัง นะครับนี่อันนี้ก็สวย ทรงสวยลำใหญ่กิ่งสวยเนี่ยเป็น แสงจันทร์ครับนี่อันนี้ก็ขอ สามพันห้าร้อย ค่าส่งก็ สามร้อยต้นใหญ่ เอาค่าส่งมาสองร้อยก็พอมาไม่อยากจะอะไรเดี๋ยวบางโตออกให้ที่เหลือ นะครับเนี่ย เนี่ยค่าส่งก็เอามา เท่าไหร่นะสองร้อยนี่ขอ สามพันห้าร้อย ค่าส่งมาสองร้อยกิ่งก้านยาวแล้วนะได้ทรงแล้ว มันต้องเนี่ยบางตัวจะเลี้ยงไม้ปล่อยย้วยอย่างนี้แหละนะครับเดี๋ยวเพราะนั้นตัดทดทีเดียวให้มันสวยนะครับไม่ชอบเลี้ยงไม้เอะอะตัดทดเอะอะตัดทดเผลอๆเดี๋ยวเน่า นะครับแล้วมันทำให้ไม้เข้าพุ่มยาก นะครับเนี่ยปล่อยให้ย้วยไปเลยเดี๋ยวเขาจะเข้าพุ่มธรรมชาติอันไหนเกินก็ค่อยตัด อันไหนไม่ได้ก็ปล่อยเดี๋ยวเขาเข้าพุ่มธรรมชาติเองเนี่ยกระถางหกปี๊บนะดูพุ่มดิ นี่กระถางหกปี๊บนะเนี่ย ต้นนี้คือต้นอะไรต้นต้นดอกขาวใช่ไหมเนี่ยของของพี่พีพีบางตัวเอาไปไว้ต่างหากแล้วนะครับ แล้วก็นี่นี่แดงพญาเพิ่มทรัพย์นี่ดอกมาทั้งต้นแล้วนะนี่ ไง มาแล้วพร้อมโชว์ตัวหน้าไม้อยู่ฝั่งนี้อีกนี่ นะครับนี่ใหญ่มากอันนี้ก็ขอ สามพันห้าร้อย เหมือนกันค่าส่งก็สามร้อยอันนี้ สองร้อยก็ได้มาค่าส่งมาเดี๋ยวที่เหลือบางโตออกให้บางโตไม่ชอบ แบบ เออบางอย่างให้บางโตออกให้เหอะนะครับมันดูแล้วมันแบบ เออมันมันช่วยช่วยกันดีอะนะครับ ก็ ก็เห็นคลิปบางโตก็ฝากกดแชร์นะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับ ใน YouTube ใน Facebook ใน TikTok ใน Instagram นะครับอ๋อมีอันนี้มีตอญี่ปุ่นกระถางแปดนิ้ว มีแค่เจ็ดต้นนี่แหละนะครับดอกกำลังมา มีชมพูทรัพย์เจริญ นี่มีลูกไม้ตัวนี้อันนี้ไม่ได้ออกตลาดนะ นี่ดูแล้วก็นี่อะไรนะม่วงม่วงสักดานะครับนี่ แดงดอกไม้ เหลืองทรัพย์เจริญ ระฆังทอง นะครับอันนี้เป็นชมพูทรัพย์เจริญกับอะไรสีหนึ่งแล้วนี่แดงดอกไม้ นะครับนี่เจ็ดต้นนี้ขอพันเดียวค่าส่งหนึ่งร้อยใครจะเอาทักมาเด้อ นะครับรายต้นต้นละสองร้อยนะ ต้นละสองร้อยค่าส่งหกสิบ เจ็ดต้นนี้ขอพันเดียวค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับใครจะเอาทักมามีแค่นี้แล้วก็อันนี้ เป็นไม้ต้นหนึ่งเสียบสองเสียบสามนะ อ่า ก็ ก็เป็นไม้แฟนซีไซส์ไซส์เล็กอะแหละไซส์เล็กที่จะรอขึ้นที่จะรอเป็นไซส์ใหญ่ต่อไปนะครับนี่ มีอยู่หกต้นแล้วก็บางโตก็ใส่ไอ้นี่ chocolate chip ให้ต้นหนึ่ง นะครับใส่ chocolate chip ให้ต้นหนึ่ง นะครับขายเหมานะครับเจ็ดต้นนี้ขอพันหนึ่งค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับนี่ดอกสวยไหม นี่ใครจะเห็นมั่งนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเสียบสามเนี่ยเสียบสาม เนี่ยเสียบสามเห็นไหมเสียบสามเห็นกิ่งไหม เนี่ย อันนี้อันนี้ก็เสียบสามโอ้ยเสียบสามหมดเลยเหรอเสียบสามนะครับ เอ๊ะทำไมเขาเขามาเอาขึ้นรถเขาไม่เอาเสียบสามไปวะเขาเอาแต่เสียบสองเออบางตัวไม่เข้าใจเขาวะ นะครับเสียบสามสวยๆไม่เอาเอาเสียบสองไปบางทีเสียบสามมันมันเข้าพุ่มช้าไง เนี่ยมีเจ็ดต้นนี้มีหกต้นแล้วก็มี chocolate chip อีกต้นหนึ่งเป็นเสียบเดียวนะครับนี่ นี่ก็ขอพันหนึ่งค่าส่งร้อยหนึ่งใครจะเอาก็ทักมานะครับชอบอะไรแบบไหน ทักมาบอกบางโตเลยว่าเออเอาไม้แปดนิ้วเสียบสองเสียบสามเจ็ดต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งแค่นั้นแหละอันนี้ก็ตอญี่ปุ่นไซส์กระถางแปดนิ้วเจ็ดเอ่อเจ็ดต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งก็เอามา อันนี้ไซส์สิบเอ็ดนิ้วอันนี้ขายสิบต้นสองพันห้า อันนี้จะใหญ่กว่า ครับนี่ดูไม้เหมาบางโตโอ้ยผ่านที่ไรบางโตอยากจะให้ดูกิ่งมันยาวจริงๆถ้าจะเอาแบบเอาสวยๆเลยนะก็คือเราต้องตัดทดแล้วก็เรียกกิ่ง นะครับมันจะได้เข้าพุ่มสวยๆแต่บางโตไม่อะบางโตอยากให้ลูกค้าเห็นเลยว่าบางโตเลี้ยงไม้จนสมบูรณ์ขนาดเนี้ยเนี่ยดูกิ่งดิกิ่งใหญ่ๆเห็นไง เนี่ยเลี้ยงไม้จนสมบูรณ์ขนาดเนี้ย แล้วจะมาจะจะจะบอกว่าไม้บางโตเป็นยังไงอ่ะเนี่ย แล้วก็ให้ดอกนี่ดอกมาเต็มมาเต็มเนี่ย เนี่ยสิบต้นพันแถมสองด้วยนะสิบต้นพันแถมสอง เอ่อส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีด้วยจัดเลยนะครับนี่ใครชอบจัดเลย นะครับแล้วก็มาดูไม้ใหญ่ใครชอบอันไหนทักมา นี่มาแล้วห่อซับ ดูดอกดิห่อซับดอกสวยมาก นี่ข้างหน้าเป็นเหลืองซับเจริญ ข้างหลังเป็นห่อซับนี่โคตรสวยกระถางปี๊บนะ นี่อันนี้เป็นเจ็ดสีเจ็ดศอก แล้วก็ตัวนี้ ระฆังทองนะครับนี่อันนี้เป็นแดงนะอันนี้น่าจะเป็นแดง ใช่ไหม ใช่อันนี้เป็นแดง นะครับอันนี้เป็นแดงนะครับเป็นแดง ตรงกลางเป็น อ่าตรงกลางเป็นระฆังทองด้านด้านซ้ายเป็นเจ็ดสีเจ็ดศอกนี่เป็นตอยักษ์นะเจ็ดสาม นะครับนี่ แล้วก็มีต้นนี้อีกนี่ อันนี้ตอลีลา มีต้นนี้อีกสวยไหมสวยๆนั้นเลยเนี่ย นะครับก็สามต้นสองพันนะครับไม้ปี๊บใหญ่ๆสามต้นสองพัน นะครับสี่ต้นนี้เอาไปสองพันก็ได้ปะนี่มีต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ตอลีลาแล้วก็นี่มีเหลืองนี่ตอนี่มีเหลืองเอ้ยไม่ใช่เหลืองนี่ขาวเออขาว ขาว ขาวแล้วก็สีนี้นี่นี่เป็นอะไรนะชมพูผีเสื้อ ต้นนี้จะเป็นรอยตรงนี้หน่อยนึงนี่สี่ต้นนี้เอาไปสองพันไปส่งฟรีด้วยนะครับไม้ปี๊บนะไม้ปี๊บ แล้วก็ ใบด่างหินอ่อนต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบนะครับ นี่สามต้นส่งฟรีใครรับสามต้นส่งฟรีนะครับใครชอบก็ทักทายมานี่ สวยๆนะครับงามๆอล่ามตา นี่แล้วก็ไม้อันนี้มงโตเพิ่งขึ้นนะครับเพิ่งให้ดอกแรกนะครับ แดงพญาเพิ่มทรัพย์จะถูกจะแพงแดงๆไว้ก่อน นี่ ดู ดูต้น นะครับ คือมันยังไม่ใหญ่เต็มที่หรอกมังโตเอาทรงไว้ก่อนเลยเดี๋ยวเร่งให้ใหญ่แป๊บเดียวเนี่ยไม่เกินสามเดือนใหญ่แน่นอน นะครับนี่เอาทรงไว้ก่อนเลยนี่เพิ่งเสียบติดเห็นไหม จากจากปากกระถางตรงเนี้ยไล่ขึ้นไปเนี่ย นะครับ เกินเมตรห้าสิบนะเกินเมตรห้าสิบเลยจากตรงนี้นะเอาแค่ปากกระถางนี่แหละนะครับไม่ต้องไปรอรากไม่ถ้าวัดจากรากในดินน่ะเกือบสองเมตรอ่ะ สูงขึ้นไปเกือบสองเมตรเนี่ย ใครชอบนี่แล้วแล้ว แล้ว ออกดำทั้งต้นเลยนะเนี่ยดูสี นี่ดูสีออกดำเลยนะ เนี่ยดู นะครับก็เสียบพอใช้ได้เสียบสิบเดือนแล้วนะครับให้ดอกแรกแล้วนะครับนี่ เสียบสิบเดือนแล้วนะครับให้ดอกแรกแล้วนี่ โหดใช้ได้นะครับอยู่ในกระถางสองปี๊บนี่ใครจะเอาต้นนี้มังโตขอสี่พัน ต่อญี่ปุ่นทรงสูงสูงจริงๆ แดงพญาเพิ่มทรัพย์จะถูกจะแพงแดงๆไว้ก่อนคือมันยังดูผอมอยู่ เพราะว่ามันยังไม่ได้เร่งเพราะเอาขึ้นมาพอพอติด พอติดอะไรเรียบร้อยเนี่ยก็ยกขึ้นมาแล้วก็มามามาเลี้ยงในกระถางอยู่เลี้ยงในถังเออในถังดำ <laughs> ถังดำอยู่สี่เดือนมั้งแล้วก็เอามานี่นะครับเนี่ย ขอสี่พันค่าส่งก็สักสามร้อยมานะครับ แล้วก็มีขาวต้นนี้โอ้ ยี่ยี่สิบกว่านาทีละ นะเนี่ยไม้ปี๊บก็ยังอยู่ไอ้ไม้สองปี๊บก็ยังอยู่นะสวยๆ ขาวตัวนี้ดอกมาแล้วนะครับบางตัวก็โชว์เลยนะครับนี่ เป็นไง สวยไหมดอกพลิ้วไหม ไม่เหมือนไม่เหมือนกับขาวอื่นนะอันนั้นดอกใหญ่ๆป้านๆเฉยๆใช่ไหมนี่ขาวนี่คือ นี่ แต่ไส้ในมันก็มีเหลืองข้างหลังก็อมเหลืองนะไม่ไม่เหมือนกับลูกไม้ของบางโตคือขาวจั๊วะเลย นี่ ดอกสวยมากนี่ดอกมันพลิ้วมากเลยนะมันขาวอะไรสักขาวอะไรเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยนะครับขาว มัน ขาวศิวานนท์ไม่ใช่แบบนี้ นะครับขาวศิวานนท์หย่อมจะใหญ่กว่านี้เนี่ย สวย ดูต่อฮอลแลนด์เก็บรากแล้วเป็นไงงามไหม นี่ นี่โอ้โห ในกระถางหกปี๊บ เป็นไงสวยมาก นะครับนี่ สวยมากๆนะครับสวยสุดๆนะครับนี่ ดูดูก่อนเลยนะครับนี่อันนี้ก็ไม้ตอขุดนะรอยตัดรากตัดอะไรก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะครับแต่เก็บรากซะงามแล้วแหละนะครับนี่สวยมากๆอ่า ใครชอบต้นนี้บางโตขอ สี่พัน นะครับบางโตขอ สี่พัน ค่าส่งก็สามร้อยสวยมากๆบอกก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่นะ ไอ้ไม้สองปี๊บต้นที่หนึ่งต้นที่สิบห้ายังอยู่ครบทุกต้นนะครับลูกค้าก็ยังเมินๆอยู่เพราะดอกยังไม่เต็มฟอร์ม นะครับนี่ดูดิดอกมึงมานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ดูดูไว้ก่อน นี่นิลการต้นละพันใหญ่ไหม นี่ดูดิใหญ่จริงใหญ่จริงนั่นน่ะ ใบด่างเนี่ย ต้นละห้าร้อยค่าส่งหกสิบสามต้นก็ส่งฟรี นะครับแล้วก็นี่ สูงสูง อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งอันนี้ขาวคนละอย่างนะขาวขอบชมพูอันนี้นี่ก็โขดใหญ่ ขวดเบล่งเลย ครับขวดเบล่งเลยนี่ขาวอมชมพูตัวนี้ตอนนี้เน้นเน้นนะครับนี่ นี่ อันนี้ก็ขอสามพันห้าค่าส่งก็สามร้อยก็มีขาวแบบนี้อีกต้นหนึ่งอ่ะตรงนั้นก็สามพันห้าเหมือนกัน นะครับใครชอบอันไหนแบบไหนก็ทักไปมาแดงอุดมทรัพย์ผ่านแล้วก็ต้อง แวะเนาะสวยไหม เจ็ดพันมานะครับตัวเปิดไว้ที่แปดพันนะตอนนี้ขอเจ็ดพัน ค่าส่งก็ สี่ห้าร้อยอ่ะสี่ร้อยมา สามร้อยอ่ะเอ้ยไม่ได้ดิ สามร้อยเออสามร้อยเนาะส่งทั้งกระถางก็หกร้อย นะครับนี่ก็เป็นชมพูผีเสื้อตัวนี้ขอสามพัน นะครับตัวนี้ขอสามพันค่าส่งก็สองร้อยนะครับใครชอบ นะครับ นี่ไม้ไม้สองปี๊บขึ้นเต็มเลยนะครับดอกสวย นี่ ดูดิ เป็นไงสวยๆเลยนะครับอืม ไม้สองปี๊บที่บางโตลงต้องในหนึ่งหนึ่งต้นที่หนึ่งต้นที่สิบห้านะ หนึ่งต้นพันห้าค่าส่งหนึ่งร้อยใช่ไหมสองต้นสองพันห้าค่าส่งก็สองร้อยใช่ไหม สามต้นสามพันห้าค่าส่งก็ สามร้อยใช่ไหมสี่ต้นสี่พันค่าส่งก็สามร้อยนะครับก็เลือกเอาแล้วกัน ให้ลงราคากว่านี้มีลูกค้าบอกว่าลงราคากว่านี้หน่อยได้ไหมก็สี่ต้นสี่พันแล้วไงครับ ถูกๆแล้วให้บางโตเฮ้อะนะครับดูดิแต่ละต้นนี่แม่งใหญ่จริงเนี่ยมองไกลๆเลย ใหญ่จริง ใหญ่จริงใหญ่จังใหญ่กะละมังถังแตกไม่ใช่ใหญ่เล็กๆนะครับนู้นก็สวยเนี่ยนะครับต้นสวยๆเนี่ยก็ดูบางโตก็ลงขายสัพเพเหระไปเรื่อยแหละมีอะไรชอบอันไหนอะทักมาบอกบางโตเนี่ยกล้องบางโตผ่านเนี่ยชอบต้นไหนต้นไหนนี่ดู นี่ขึ้นไม้ นะครับทำการ ปรับดินยกรากโชว์แล้วนะนี่คือยกรากโชว์แล้วนะ มันจะได้โชว์เนี่ยดูเดี๋ยวดูรากแต่ละเส้นนี่ เป็นไง ไอ้ อ่าประมาณนิ้วก้อยเนี่ย เดี๋ยวนะครับถ้าลูกค้าเนี่ย ประมาณนิ้วก้อยเนี่ย นี่ ก็ประมาณเดือนมกราปีหน้าครับเครื่องปลูกจะซุดแล้วก็จะโชว์รากทั้งต้นนะครับ เต็มเกินกระถางเดี๋ยวนะครับแป๊บ เอ่อ เอ่อเกินเขาเรียกอะไรนะ พุ่มอ่ะเต็มกระถางเมตรนะนี่คือกระถางหนึ่งเมตรนะครับนี่พุ่มเต็มกระถางเมตรแล้วนะส่วนทรงเอวสูงใหญ่มาก ครับนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะปรับดิน นะครับนี่ดูดูต้นนี้นะครับนี่ นี่ นี่สวยมาก นี่ มาเปิดรากโชว์แล้วสวยมากนะครับนี่ อันนี้ก็ปรับดินนะครับปรับดินคือเครื่องปลูกมันมันหมดนะครับก็ทำเครื่องปลูกใหม่แล้วก็โรยปุ๋ยรอบใหม่นะครับเพราะว่ามันหมดแล้ว นะครับเอ่อคุณประโยชน์มันหมดแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับเนี่ยเดี๋ยวพุ่มก็จะมาเข้าทรงสวย นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับชอบอันไหนแบบไหนก็อ้าวทำไมมันมาอยู่ไกลจัง นะครับชอบอันไหนแบบไหนก็ทักทายมาแล้วกันนะครับนี่ กิ่งตอนราชินีสวยๆนะครับชอบแบบไหนอะไรยังไงก็ทักทายมาแล้วกันนะครับสวยๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับสวยๆทั้งนั้นเลย นะครับชอบอะไรก็ทักทายมาแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ